สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทางธนาคารธกสสักหน่อยนะคะ ธกสออกสินเชื่อ สาม โครงการช่วยเหลือเกษตรกรรับมือภัยแล้งแล้ว สี่พันหกร้อย ล้านบาท รายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้ช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงภัยแล้งที่ผ่านมา ผ่านสินเชื่อแล้วกว่า สามหมื่น รายค่ะ รวมวงเงิน สี่พันหกร้อย ล้านบาทค่ะ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นทั่วประเทศค่ะ มีแนวโน้มรุนแรงมากกว่าปีที่ผ่านๆมาค่ะ หลายพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำนะคะ ก็ไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตร ดังนั้นทางธกสค่ะ จึงได้จัดทำโครงการสนับสนุนสินเชื่อ เงื่อนไขและดอกเบี้ยผ่อนปรนจำนวน สาม โครงการค่ะ วงเงิน สองหมื่น ล้านบาท สำหรับสินเชื่อ สาม โครงการประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือฉุกเฉินจำเป็นในครัวเรือนของเกษตรกร ลูกค้าธกสที่ประสบภัยในเขตพื้นที่ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเช่นนะคะ ค่าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ค่าซ่อมแซมบ้านเรือน เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรนะคะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง หก เดือนแรก กำหนดชำระคืนไม่เกิน สาม ปีนับจากวันที่กู้ค่ะ สอง ค่ะ สินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ วงเงินรวม ห้าพัน ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการลงทุนฟื้นฟูผลผลิตที่ได้รับความเสียหาย หรือเป็นค่าลงทุนสร้างหรือซ่อมแซมโรงเรือนการเกษตร เครื่องมือเครื่องจักรการเกษตรที่ได้รับความเสียหาย ในเขตพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินวงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อย ร้อยละ สี่จุดห้าศูนย์ ต่อปี ชำระคืนไม่เกิน สิบห้า ปีนับตั้งแต่วันที่กู้ค่ะ สาม นะคะ สินเชื่อเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรวงเงินรวม ห้าพัน ล้านบาทค่ะ เพื่อเป็นเงินทุนสนับสนุนในการจัดหาสร้างพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำไว้ใช้ยามวิกฤต และลดผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งค่ะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยปีที่ หนึ่งถึงสอง นะคะ ร้อยละศูนย์ต่อปี และตั้งแต่ปีที่สามเป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ สี่จุดห้าศูนย์ ต่อปี ระยะเวลาการจ่ายเงินกู้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารจากทางธนาคารนะคะ สินเชื่อ สาม โครงการสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่เดือดร้อนนะคะ แล้วอยากได้เงินทุนหมุนเวียนในครัวเรือนหรือในธุรกิจการเกษตรของท่านนะคะ ก็ลองติดต่อธกสใกล้บ้าน เพื่อสอบถามรายละเอียดของแต่ละโครงการดูนะคะ ว่าจะมีโครงการอันไหนที่จะช่วยเหลือท่านได้บ้างนะสำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าว่าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดต ฝากติดตามเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ